เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Mitsubishi Lancer ครับขายกันถูกมากครับ ราคาจักรยานกันเลยก็ว่าได้ครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ปกตินะครับ นี่ครับ เคยติดแก๊สครับขับทางไกลได้สบายก็ยังติดแก๊สอยู่นะครับ ประหยัดน้ำมันไปอีกแบบครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงก็ขายตามสภาพนี้เลย ภาษีไม่ขาดรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน สีมีแลกเกอร์ด้านแดดเลียนะครับ ด้านบนเนี่ยครับ แม็กยังสวยยางยังดอกหนาใช้ได้ยาว สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คุ้ม สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แลกเกอร์ด้านแดดเลียครับ สีเดิมๆบางๆ ไม่ได้ทำสีอะไรมาใหม่ครับ อายุเยอะแล้วก็มีแดดเลียอย่างนี้ธรรมดาครับ ไม่ได้ทำสีมาใหม่เป็นทุกคันนะครับ รถอายุป่านนี้ครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะผ้าไม่ขาดขับทางไกลสบายครับ มีตำหนิคือเวลาขับมีสะดุดบ้างนะครับ มีสะดุดบ้าง อาจจะไป จูน เช็คหัวฉีดนะครับ ที่มันสะดุดเช็คหัวฉีด คอยหัวเทียนหรือปั๊ม เนี่ยครับ ก็มีหลักๆอยู่แค่นี้ครับ ไม่เยอะอาการขับสะดุด อากาศยางแอร์โฟร์ประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ไปดูทดลองขับกันก่อน ห้องเครื่องเดิมสะอาด สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ